สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมีรถหน่วยงานปลดระวางการันตีโครงสร้างสวยๆมาแนะนำค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน บาทเท่านั้น พี่ๆท่านไหนกำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่ สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ สำหรับแคมเปญเดือนนี้นะคะ พี่ๆยังได้ในส่วนของตัวดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดสองเก้า ค่ะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีนะคะ รับประกันตัวรถ สามสิบ วัน และก็อ่าแถมฟรีนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟังด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ พี่ๆจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นสวยๆเลยค่ะ คันนี้ได้ไปพร้อมป้ายทะเบียน หนึ่งขอไข่ดอเด็ก หนึ่งหนึ่งแปดหก กรุงเทพมหานครนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวมีมาให้ครบเลย อยู่ในชุดโครมเดียวกันนะคะ ใสๆสวยๆเลยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหา Toyota Altis สีบรอนซ์เงินนะคะ ไว้ใช้งานการันตีโครงสร้างสวยๆ สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ในส่วนของล้อค่ะพี่ๆได้เป็นแม็กขอบ สิบหก เดิมแท้โรงงานเลยนะคะ แม็กสวยๆ ไม่มีรอยขีดรอยขูดค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับประตูค่ะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมระบบกุญแจ keyless ค่ะ ภายในจะได้เป็นสีดำคุมโทนนะคะ ในส่วนของตัว Toyota ยาอ่า Altis นะคะ ปี ยี่สิบ ภายในจะเป็นดำคุมโทนแล้วเรียบร้อยนะคะ หัวน็อตสวยๆเลย ภายในได้เป็นเบาะหนังค่ะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีขาวนะคะ สวยๆตึงๆเลยค่ะพี่ๆ ภายในสวยๆเลยคันนี้ ภายในไม่มีช้ำนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องเล่นได้เป็นบลูทูธนะคะ แอร์ออโต้และก็เกียร์ออโต้ค่ะ เดี๋ยวฟางลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ มาพร้อมระบบ Engine Start ด้วยนะคะ เลขไมล์นะคะ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กว่าโลค่ะพี่ๆ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้น รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆเลย นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มาพร้อมเครื่องเล่นนะคะ อ่าแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ทุกอย่างก็คือสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานเลยค่ะ การันตีโครงสร้างสวยๆแน่นอนนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ ด้านหลังแยกโซนซ้ายขวาแล้วเรียบร้อยค่ะ เบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ ทั้งคันเลย เบาะหนังเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะคะ พี่ๆ หัวน็อตตามซอกตามมุมไม่มีขยับนะคะ ไม่มีถูกไขค่ะ ได้เป็นสีดำคุมโทนแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยค่ะพี่ๆ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมโลโก้ตัวอักษรติดอยู่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ได้เป็นเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะคะคันนี้ ไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมไฟทับทิมค่ะ สวยมากนะคะพี่ๆสวยมาก ถ้าสนใจแนะนำเข้ามาดูรถจริงด้วยตนเองนะคะ แนะนำเลยมาดูรถจริงดีกว่า หรือว่ามาเดินดูได้เลยของเรามีอัลติสให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันเลยนะคะ เยอะมากพี่ๆ สวยเดิมทุกคันแน่นอนนะคะ การันตีเลยค่ะโลอ่าแล้วก็ในส่วนของตัว ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์มีให้ครบนะคะ รอยเชื่อมรอยซีลค่ะ สวยๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ไม่มีแน่นอน การันตีสวยๆเลย สวยจริงๆ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกว่าโลนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยค่ะพี่ๆ หัวน็อตไม่มีขยับเลย สวยๆเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้แล้วพร้อมใช้งานนะคะ ติดฟิล์ม ติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งานเลยคันนี้ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน บาทค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหา New Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบ ไว้ใช้งานนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามากันได้เลยค่ะ ภายในได้เป็นสีดำคุมโทนแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำค่ะ ของเรามีบริการตรวจรถนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ การันตีโครงสร้างนะคะ มีใบเซอร์ให้ มีเอกสารให้นะคะพี่ๆ หากตรวจพบว่าตัวรถเกิดอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำชนอาจชนหนักจมน้ำกับไมล์เปลี่ยนสี เรารับซื้อคืนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย นี่แต่บอกเลยคันนี้สวยมากๆเลยค่ะ ถ้าหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย เดี๋ยวฟางพาชมในส่วนของตัวรายละเอียดโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะคะพี่ๆคานหน้าสวยๆ ไม่มีคดมีงอหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ไฟหน้า part เดิมโรงงานค่ะ รอยเชื่อมรอยซีลต่างๆนะคะ สวยๆเดิมๆเลย รอยเชื่อมรอยซีลนะคะ เดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับค่ะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ไม่มีไหลมีเยิ้มเลยค่ะพี่ๆ ไฟหน้านะคะ ด้านขวาสวยๆ เม็ดอาร์ตกลมๆค่ะ หัวน็อตนะคะ อันนี้อ่ารอยปั๊มแบรนด์สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ตามจุดต่างๆนะคะ เดิมโรงงานเลยค่ะ สวยๆ แผ่นกันความร้อนใต้เครื่อง สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ตึงๆเลย ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้ New Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางการันตีโครงสร้างสวยๆนะคะ เข้าเช็คระยะตามรอบตามรอบเลยนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าโลเท่านั้น ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ สองจุดสองเก้า นะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่ สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ สำหรับวันนี้ฟางต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ